Audio Jungle. Audio Jungle.
ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการกองทุนตำบลและอนุกรรมการ แอล ที ซี และ ซี เอ็ม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนายสิริสุนรีสาธารณสุขอำเภอศรีเทพกล่าวรายงานว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติถือเป็นหน่วยงานของรัฐมีฐานะเป็นนิติบุคคลเป็นองค์การมหาชนที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายเฉพาะเป็นคณะกรรมการที่ควบคุมดูแลตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติซึ่งกำหนดให้สนับสนุนประสานและกำหนดหลักเกณฑ์ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่โดยให้ได้รับค่าใช้จ่ายจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อสร้างหลักประกันสุขภาพให้แก่บุคคลในพื้นที่โดยส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมตามความพร้อมความเหมาะสมและความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ทบทวนหลักเกณฑ์การดำเนินงานและบริหารจัดการกองทุนเพื่อให้ประชาชนไม่เสียประโยชน์ในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขในพื้นที่รวมถึงการจัดกระบวนการหรือกิจกรรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลโดยเป้าหมายระยะยาวคือความมั่นคงด้านสุขภาพของประชาชนในชุมชนมากยิ่งขึ้นดังนั้นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสองพิษณุโลกและอำเภอศรีเทพจึงได้จัดกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการกองทุนตำบลและอนุกรรมการ แอล ที ซี และ ซี เอ็ม โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพคณะอนุกรรมการสนับสนุนการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงหรือ แอล ที ซี ประกอบด้วยผู้บริหารสูงสุดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าหน่วยงานคลังประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผู้จัดการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขผู้ช่วยเหลือผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงผู้แทนภาคประชาชนผู้แทนอสมผู้แทนหมู่บ้านหรือชุมชนกองทุนละ สิบถึงสิบสี่ คนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเข้าร่วมประชุม